ผู้กำกับใหม่ ผมมั่นใจว่ามีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวัง ในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปเพราะว่าเยอะเหลือเกินแต่ก็คงมีไม่น้อยที่ได้สมหวัง
อืม อืม
<laughs> คือเอ๊ะมันจะไปยังไงต่อละฮะ
เบิดคำสิเว้านะ อ่า
อ่ะแต่ก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรมันไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้มีใครมาขอ
ค่ะ
ไม่ได้มีใครมาขอตำแหน่งผู้กำกับแต่พูดว่าในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไป
อืม
เขาแล้วเขาขอใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ เรื่องนี้จำเป็นต้องมีการเรียกนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยเข้ามาชี้แจง เพราะว่ายึดตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดห้าอนุสาม ที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสสสวไม่ควรที่จะใช้อำนาจตัวเองในการเข้าไปก้าวก่ายหรือไม่มีสิทธิ์ใช้อำนาจของตัวเองในการไปก้าวก่ายการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการต่างๆแล้วการที่นายกเศรษฐาเนี่ยพูดในที่ประชุมเพื่อไทยแบบนี้ว่ามีคนมาขอตำแหน่งเยอะเหลือเกินเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกให้ได้เลยเหมือนกันเนี่ยก็ถามคำถามเดียวกันเลยอ่ะว่าต้องบอกมาให้ได้ว่าสสคนไหนในพรรคเพื่อไทยที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีชื่อของตำรวจคนไหนที่เอามาฝากเป็นเด็กฝาก ต้องระบุให้ชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะมีการเรียกเข้ามาให้ชี้แจงเพราะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะถ้าเกิดว่าขัดกฎหมายธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดห้าสสคนนั้น สามารถพ้นจากสมาชิกภาพได้ทันที แต่เขาก็มั่นใจนะคุณชัยชนะเขาก็มั่นใจบอกว่าวันนี้ก็ยังเชื่อเหลือเกินว่าสสทั้งห้าร้อยคนยังยึดหลักกฎหมายธรรมนูญอยู่ยังยึดหลักอยู่ว่าจะไม่แทรกแซงในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นถามว่า วันนี้สะท้อนคำว่าตั๋วตำรวจ ทุจริตคอร์รัปชันเอื้อประโยชน์เนี่ยมันมีอยู่ไหมแม้ว่าสังคมจะบอกว่า
ครับ
มันก็น่าสงสัย
อืมคือคือคือเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะพอ นายกเศรษฐา ลั่นออกมาแล้วเนี่ย
อืม อืม
แล้วมันกลายเนี่ยตอนนี้มันเป็น digital footprint อีกอย่างหนึ่งไปละแล้วพูดเองออกมาจากปากเนี่ยเชื่อว่าทีมงานของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยตอนนี้ก็
อ่า
สภาพก็คือ
คุณไม่ต้องทีมงานหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่ะ
อ่ากุมขมับ ทั้งมือทั้งเท้าไม่รู้จะไปก่ายตรงไหนแล้วว่าโอ้
อืม
ไม่น่าเลยพี่นิด
<laughs> พี่นิดอีกแล
พี่นิด้
ว
อืมพี่นิดพูดอะไรพี่พูดอย่างพี่พูดอย่างนั้นทำไมพี่ไม่รู้เหรอ
อ่า ค่ะ
นักข่าวว่าอยู่ในห้องนั้นด้วย
อืม อืม
อ่าเขาคงจะ
ถูก
เขย่าคอเสื้อได้คงเขย่าแล้วนะพี่พูดทำไมพี่พูดทำไมใช่ไหมฮะปรากฏว่าวันนี้นักข่าวเจอคุณเศรษฐา
อ่า ตอบไหมคะ
ตอบแล้วครับ
อ้าวตกลงว่ายังไง
ตอบ คุณเศรษฐาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรขอยืนยันว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่มีอำนาจแทรกแซงและไม่เคยก้าวก่ายแต่การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเนี่ยเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะต้องพิจารณาตามผลงานและเป็นที่ทราบกันดีว่าประชาชนและสสที่เป็นตัวแทนของประชาชน มีการเข้ามาพูดคุยกันในเรื่องของปัญหายาเสพติดที่มันเรื้อรังมานานและอาจไม่สบายใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งทั้งสสและตนเองไม่มีใครมาขอตำแหน่งผู้กำกับ เราพูดเรื่องความไม่ใช่เรื่องคน อ้าว อ่านแล้วก็งงอ่ะลองฟังดูฮะ
โอ้ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกครับมันเป็นมันผมผมยืนยันครับว่าทางว่าทางผมไม่มีอำนาจและไม่เคยแทรกแซงไม่เคยก้าวก่ายในการแต่งตั้งข้าราชการหรือว่าข้าราชการตำรวจเลยนะครับเป็นเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะพิจารณาตามผลงานนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่าประชาชนนะฮะสสเป็นตัวแทนของประชาชนประชาชนก็มีการมาพูดคุยกันเรื่องปัญหายาเสพติดที่มันที่มันเรื้อรังมานะครับแล้วก็อาจจะมีความไม่ไม่สบายใจกับเจ้าหน้าที่ก็มีการพูดคุยกันนะครับนะครับซึ่งซึ่งไม่ได้สสก็ยืนยันผมยืนยันว่าสสไม่ได้มาขอนะครับเราพูดเรื่องความไม่ใช่พูดเรื่องคนความนี้มีมันมีปัญหาในพื้นที่นะครับเราเองเราก็มาพูดคุยกันในพื้นที่ตรงนี้มากกว่านะครับเอาเรื่องความเป็นหลักนะครับผมยืนยันนะครับว่าเราว่าว่าผมไม่ได้เคยไปก้าวก่ายหรือว่าไปสั่งการ กับทางสำนักงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็การแต่งตั้งผู้กำกับจริงๆแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจผมด้วยนะครับ
อ่ะมาคุณผู้ชมพร้อมยังฮะเอาตรงนี้ก่อน เราพูดเรื่องความไม่ใช่เรื่องคนซึ่งความในที่นี้หมายถึงการแก้ปัญหาในพื้นที่โดยเราเองมาพูดถึงปัญหาในพื้นที่ตรงนี้มากกว่า
อ่า
ขอยืนยันไม่เคยก้าวก่ายหรือไปสั่งการกับสตช.และการแต่งตั้งผู้กำกับและไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจผมด้วย แต่นายกเศรษฐาพูดบอกว่าผู้กำกับใหม่ ผมมั่นใจว่ามีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปเพราะว่าเยอะเหลือเกินแต่ก็คงมีไม่น้อยที่ได้สมหวัง
อืม อืม
<laughs> คือเอ๊ะมันจะไปยังไงต่อละฮะ
เบิดคำสิเว้านะ อ่า
อ่ะแต่ก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรมันไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้มีใครมาขอ
ค่ะ
ไม่ได้มีใครมาขอตำแหน่งผู้กำกับแต่พูดว่าในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไป
อืม
เขาแล้วเขาขอใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วเขาขอใครอ่ะ
คือเราก็พยายามจะตีความ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็จะตีความตามที่นายกเศรษฐาได้พูดเมื่อวานนี้ไง
อ่า
ว่ามาขอตำแหน่งเนี่ย ในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไป เพราะเยอะเหลือเกิน แต่วันนี้บอกว่าเปล่า
แล้ว แล้วนักข่าว
ผมพูดถึงความ ไม่ได้พูดถึงคน
อ่าในเมื่อนายกเศรษฐาปฏิเสธนักข่าวก็เลยถามย้ำว่าแล้วจะต้องกำชับสสในพื้นที่ไหมล่ะที่จะไม่ให้วิ่งเต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนายกเศรษฐาบอกว่าสสรู้หน้าที่ของตนเองดี ไม่ได้มีประเด็นตรงนี้มีครับนายกเศรษฐามี มันมีประเด็นอยู่อะตอนเนี้ย ก็บอกเองอะว่าในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปผมอ่านรอบที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า รอบนะฮะ
ค่ะ
ในห้องนี้มีมีที่ขอตำแหน่งไปเพราะว่าเยอะเหลือเกิน
อ่า อืม
ในห้องนี้คือใครสส และนักข่าวถามว่าแล้วต้องกำชับสสไหมไม่ให้วิ่งเต้น
ใช่ ไม่ต้องสสรู้หน้าที่ตัวเองอยู่แล้ว
รู้หน้าที่
ไม่มีประเด็นตรงนี้
รู้หน้าที่ว่าต้องไปขอใครหรือเปล่า
อ่าเออ
เออ
แล้วผู้สื่อข่าวถามอีกนะว่าเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้นะนายกเศรษฐา แล้วที่นายกพูดว่ามีคนที่ผิดหวัง และมีคนที่สมหวัง แล้วมีคนที่เข้ามาเนี่ยขอเยอะแยะไปหมดเนี่ย หมายถึงอะไรคะ
พิจารณา หมายความว่างี้คนสมหวังผิดหวังหมายความว่าที่เขาบอกบอกว่าเออเจ้าหน้าที่อาจจะทำงานไม่ไม่ดีตรงนี้นะครับซึ่งผมเองผมก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าสมมติสมมุติว่าถ้าเกิดเขาทำงานไม่ดีผมไม่สามารถไปสั่งย้ายได้อยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่าผมก็ได้ไปบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ในโซนนี้ในเขตนี้มันมีปัญหาเรื่องยาเสพติดเยอะนะฝากช่วยดูแลด้วยนะครับถ้าเกิดเขามีการกำกับดูแลไปแล้วแล้วก็ แล้วก็ยังยืนยันว่าบุคคลที่เคยอยู่ในพื้นที่ยังเป็นบุคคลที่เหมาะสมอยู่ ก็ต้องทำงานต่อไปนะครับเรื่องนี้เราพูดเรื่องความไม่ใช่พูดเรื่องคนยืนยันตลอดนะครับ
อืมวลีวันนี้ เราพูดเรื่องความไม่ใช่เรื่องคนงงไหมฮะ
เออ และที่บอกว่าคนที่สมหวังบ้างผิดหวังบ้าง ก็หมายถึงว่าอาจจะทำงานไม่ดี
อื
แล้วคำว่าขอคืออะไร
ม
คือตอนเนี้ย
แล้วพูดเรื่องความ
อืม
ความอะไรอ่ะ
อ่า
ไม่ได้พูดเรื่องคน
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออ่านตอนให้สัมภาษณ์เนี่ย อาจจะสัมภาษณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูซิว่ากรรมาธิการที่บอกว่าจะเรียกไปให้ชี้แจง จะตอบคำถามยังไง
จะ ใช่มันอันอันเนี้ยมัน
เราก็ยังตีความได้แบบนี้อยู่เหมือนเดิม
คือในสิ่งที่เป็นสารตั้งต้นและไม่ได้มีใครกล่าวหา
ค่ะ
นายกเศรษฐาเลยนี่นะฮะก
อืม
็คือนายกเศรษฐาพูดเองออกมาจากปากเองในที่ประชุมสสเพื่อไทย ก็ในในก็คนของพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นน่ะสสเพื่อไทยทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ อ่า
ก็บอกในห้องนี้ขอตำแหน่งไปเพราะว่าเยอะเหลือเกินก็คงไม่น้อย มีไม่น้อยที่ ได้สมหวังแต่ยืนพยายามยืนยันว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ย
ค่ะ
พูดเรื่องความไม่ได้พูดเรื่องคน
อืม
แล้วก็ เป๋ออกไปทางเรื่องของยาเสพติดไง ปัญหาเรื่องยาเสพติดมันเยอะก็เลยฝากดูแลหน่อยถ้าเกิดกำกับดูแลแล้วและยังยืนยันว่าตำรวจปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่มีความเหมาะสมอยู่ก็ให้เขาทำงานต่อไป
ค่ะ แล้วก็หลายๆคนในโลกโซเชียลก็ถามก็ถามมาว่าโอเค นายกชี้แจงแล้วเนี่ยเข้าใจได้ว่าถ้าจะบอกว่าพูดเรื่องความไม่ได้พูดเรื่องคนก็เข้าใจแต่พิสูจน์ให้ประชาชนเขาหายคลางแคลงใจหน่อยได้ไหมว่าประโยคที่พูดเมื่อวานเนี่ยมันหมายความว่าแบบไหนจริงๆเอาเรื่องจริงมาคุยกันเออ
ครับ ส่งถังออกซิเจนให้นายกนะตอนนี้บุ๋ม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 ต้องต่อท่อแล้วนะฮะต้องต่อท่อขึ้นไปละ
เออคือวันนี้ไม่มีใครเขาไปขยี้หรือว่าบางคนอ่ะโอเคตอนเรื่องนโยบายดิจิทัล
อืม
หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนายกเศรษฐาจะบอกว่าคนเนี่ยตั้งแง่เกินไปวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไปนู่นนี่นั่นเกินไปแต่อันนี้มันเป็นคำพูดที่มาจากปากคุณเศรษฐาทวีสินด้วยตัวเอง